ปกตินักโทษทั่วไปมาปั๊บก็ล็อกกุญแจมือแล้วก็ขึ้นรถกรงขังคุณทักษิณมาโหยืนตะเบะกันเป็นแถวนี่กระบวนการของคุณทักษิณเนี่ย ผมคิดว่า เป็นบุคคลที่อยู่อยู่เหนือกฎหมาย
แต่ภาพที่คุณเทพไทยประเมินเอาไว้ถ้าดูจากทั้งหมดแล้วข้อกฎหมายแล้วก็ในทางการเมืองบรรยากาศโดยรวมด้วยเนี่ย
ครับ
ไม่คิดว่าจะมีปรากฏการณ์ที่ว่าโอ้โหมีเจ้าหน้าที่อีกหน่วยหนึ่งไปรอคุณทักษิณเพื่อจะอายัดตัวไปแล้วก็ไปขออำนาจศาลฝากขัง แบบที่อาจารย์ปรเมศอธิบายเมื่อสักครู่
ไม่มีอ่ะ ไม่มีหรอกผมคิดว่าคุณทักษิณก็ถ้าที่คนที่จะมารอมารอเนี่ยก็คือมารอต้อนรับคุณทักษิณ
มีแต่คนมารอต้อนรับ
ไม่มารอต้อนรับคุณทักษิณไม่ใช่มันมีแต่คนมารอรับมาชื่นชมคุณทักษิณมายินดีกับคุณทักษิณที่คุณทักษิณได้กลับบ้านก็เหมือนกับวันที่คุณทักษิณมาวันที่ยี่สิบสองสิงหาคมไง
ไม่มีคนมารอจับ
ปกตินักโทษทั่วไปมาปั๊บก็ล็อกกุญแจมือแล้วก็ขึ้นรถกรงขังแล้วก็ขึ้นศาลฎีกาคุณทักษิณมาโหยืนตะเบะกันเป็นแถวเลย แล้วก็ออกมาปล่อยให้ออกมาโบกไม้โบกมือกับมวลชนแล้วก็รถกลับไปอันนี้ก็เหมือนกันแม้ว่าคุณทักษิณอยู่ในฐานะผู้ต้องหาอันนั้นอยู่ในฐานะที่ออกหมายจับศาลตัดสินไปแล้วนะก็ยังได้รับการปฏิบัติแบบนั้นแต่วันนี้เนี่ยคุณทักษิณแค่ได้พักโทษออกไปพักโทษแล้วก็คดีหนึ่งหนึ่งสองก็ยังคาราคาซังอยู่เพราะคุณทักษิณไม่ได้อยู่ในฐานะผู้ต้องหาคดีหนึ่งหนึ่งสองอยู่แล้วเพราะตำรวจ หรือใครที่จะมาล็อกตัวคุณทักษิณไปดำเนินการเนี่ยผมว่าไม่มีหรอกอย่างนี้ก็ก็เชิญคือถ้าทำผมว่าจริงๆเขาทำไปแล้ว คือวันที่ เขามาแจ้งอายัดตัววันที่ยี่สิบแปดคุณทักษิณมาวันที่ยี่สิบสองสิงหายี่สิบแปดอายัดตัวแล้วก็เพิ่งมาแจ้งข้อหาวันที่สิบเจ็ดมกราคมตอนนี้สังคมถามว่าแล้วทำไมคุณไม่แจ้งข้อหาแต่วันนู้นเลยทำไมคุณทอดเวลามาวันพร้อมอายัดตัวคุณก็แจ้งข้อหาเออและระหว่างนั้นคุณก็สอบได้เลยเนี่ยถ้าหากว่าจะเร่งรัดคดีนะเออสอบได้เลยเออแล้วทำไมทำไมคุณไม่สอบแล้ววันที่สิบเจ็ดที่คุณไปพบคุณทักษิณเนี่ยคุณทักษิณอยู่ในสภาพ
สิบเจ็ดมกรา
ที่รับข้อกล่าวหาได้ไหมเออหรือยังปกติไหมหรืออะไรแล้วยังไม่มีใครรู้เลยว่าคุณไปหาคุณทักษิณเพราะตอนนั้นนี่เขาบอกคุณทักษิณไม่มีใครพบพบไม่ได้ใครก็ข้าพบไม่ได้ก็เพิ่งความเพิ่งมาแตกเมื่อวานว่าอัยการไปแจ้งข้อกล่าวหาคุณทักษิณที่นั่นแล้วเพราะนี่กระบวนการของคุณทักษิณเนี่ย ผมคิดว่า เป็นบุคคลที่อยู่อยู่เหนือกฎหมาย แล้วก็เราจะเอาระเบียบที่จะทำต่อบุคคลธรรมดาทั่วไปเนี่ยมาจับคุณทักษิณมาวัดคุณทักษิณเนี่ยเป็นไปไม่ได้คนอื่นเนี่ยได้ คนอื่นก็เหมือนอาจารย์ปรเมศว่าเป็นแบบนั้นแต่ว่าคุณทักษิณเนี่ย ไม่ใช่อย่างนั้น
ครับเอ่อเรื่องระยะเวลาการได้รับสิทธิพักโทษของถ้าเทียบกับเคสของคุณเทพไทย
ครับ ครับ
คุณเทพไทยเนี่ยติดครบสองในสาม
สองในสามครับ
ถูกไหมครับเอ่อตอนที่จะได้รับการพักโทษเนี่ยตัวคุณเทพไทยเป็นคนร้องขอไปเองหรือทางเรือนจำเขาเป็นคนพิจารณาและส่งเรื่องไปที่คณะกรรมการของราชทัณฑ์
คือจริงๆก็ระหว่างเจ้าหน้าที่กับผมก็คุยกันอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้วว่าผมมีเงื่อนไขไหนบ้างที่จะได้รับการพักโทษ ตอนแรกเขาบอกใช้สิทธิ์หนึ่งในสามซึ่งเคยทำให้กับบุคคล วี ไอ พี บางคนไป ผมก็ใช้สิทธิ์หนึ่งในสามพอหนึ่งในสามเขาบอก ระเบียบนี้ยกเลิกไปแล้ว มีอันเดียวก็คือสองในสามเท่านั้น ผมก็รออยู่จนถึงสองในสาม แต่ว่าในกรณีของคุณทักษิณเนี่ยผมมาดูในกรณีของคุณทักษิณเขาบอกว่าหนึ่งในสามหรือว่าหกเดือนอันไหนมากกว่าใช่ไหมแล้วก็ใช้ระเบียบกรมราชทัณฑ์ปีสองพันห้าร้อยหกสิบซึ่งจริงๆระเบียบนี้ก็ควบคุมอยู่ตอนที่ผม อยู่ในเรือนจำด้วยเพราะผมอยู่ในเรือนจำปีหกห้าใช่ไหมฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมยังแปลกใจอยู่ว่าเอ๊ะทำไมมันมันสองมาตรฐาน หรือว่าในวันที่ผมทำเนี่ยผมมันไม่มีเขาเรียกอะไรไม่มีอำนาจพอที่จะให้คนไปค้นหาระเบียบที่มารองรับผม
แต่แต่ระดับคุณเทพไทยแหมก็ต้องมีทนายความมีนักกฎหมายอะไรคอยช่วยดูว่าเอ๊ะมันถึงเวลาที่จะได้รับการพักโทษแล้วหรือยังทำไมไปพลาดไอ้ตรงนี้ได้ยังไงว่าจริงๆแล้วระเบียบมันคือสรุปมันเขียนว่าหนึ่งในสามแล้วก่อนคุณเทพไทยก็เคยมีคนใช้หนึ่งในสามแล้ว
ใช่ครับแต่ว่าหนึ่งในสามแล้วเนี่ยเขาเอามาให้หนึ่งในสามเนี่ยยกเลิกมีประกาศของอธิบดีของอธิบดีกรมราชทัณฑ์เนี่ยประกาศยกเลิก
พอถึงจังหวะเราจะขอใช้บ้างหนึ่งในสามเขายกเขายกเลิก
เขาเลิกแล้วเอาคำเอาคำยกเลิกมาผมดูเรียบร้อย ผมเนี่ยจริงๆผมเนี่ยจะฟ้อง ด้วยซ้ำไปเรื่องนี้นะฟ้องหนึ่งห้าเจ็ดด้วยซ้ำไปฟ้องอธิบดีเนี่ยว่าคุณออกมาแล้วใช้ประมาณ สามสี่ เดือนแล้วคุณยกเลิก
สำหรับบางคน
สำหรับบางคนอันนี้แสดงว่าเอื้อให้สำหรับคนบางคนเท่านั้นเองแต่ว่ากรณีของคุณทักษิณเนี่ยเขาอ้างพรบ ราชทัณฑ์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ซึ่งอันนี้เนี่ยไม่ได้ใช้กับผม ไม่ได้ใช้กับผมผมไม่ได้ใช้
เป็นระเบียบคนละตัว
ครับคนละตัวผมไม่ได้ใช้ถ้าใช้อันนี้ผมต้องสองในสามถ้าหากว่าใช้ระเบียบเดียวคุณทักษิณผมออกมานานแล้ว